เอาละครับขอสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับผมเต้เซนไฟเยอร์นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมนะครับในเซิร์ฟ Hypixel นะฮะในมินิเกมที่ชื่อว่า Blocking Dead นะครับตอนนี้ผมก็เล่นอยู่กับน้องภูมินะฮะ <laughs> โอเค ไปตัวใครตัวมันก่อนตอนนี้เจอกันที่โบสถ์นะจ๊ะ
โอเค
โอเคโอเคโอ้โห
โอ้โหจะอยู่หน้าสถานีทอง
โอ้โหโดนบล็อกกีดกัน
เหมือนจะเจอใครแบบ
เฮ้ยยังไม่ได้ฟาร์มของเลยเนี่ยโอ้โหโคตรเซ็งโคตรจะช้า
จุม อยู่ใกล้จุมกำลังไปวอร์ด
เจอโบสถ์แล้วนะ
จุมเจอแล้ว
ออกมาปุ๊บเจอปั๊บโอ้ my god
จุมเอาของก่อน
โอเคเปิดกล่องรัวๆเลยแล้วกัน เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่อง
ยังไม่มีเอาเลย ในรถพยาบาลนะโอ้มีคนเอาแล้วแต่เอาไม่หมด
นี่
What the fuck is that
<laughs> มีการเอาไม่หมดด้วยแหละ เดี๋ยวกล่องก็ไม่รีหรือมันรีวะ วูได้กางเกงว่ะ
ไม่รู้ อยู่ไหนอะ
โอ้ดีมากอยู่ใกล้ๆโบสถ์ได้กางเกงเฉยเลย
อยู่ในสถานีตำรวจเหรอ
ไม่ตรงหลุมศพใกล้ๆโบสถ์น่ะ อือฮึ
เฮ้ยเจอซอมบี้
โอเคโอเค จังหวะนี้ ไอ้กล่องตรงสะพานไม่มีใครเปิดไว้ ขอแล้วกันนะ
เอาตรงนั้นจะเปิดแล้ว
ฟาร์มกระสุนเลย มันรีมั้งมันรีละ
เหมือนเมื่อกี้ตอนนั้นจะเห็นคนเปิดอยู่นะ
โหมีคนมาเปิดในบ้านแล้วเหรอโอ้ my god ไม่เป็นไรช่างมัน
ช่วยจะออกจากตรงโบสถ์ก่อน
ชึบชึบชึบ ฮะ กล่องรีเหรอจ๊ะขอหน่อยแล้วกันนะโอ้โหไอ้ซอมบี้ก็โหดเกิน เดี๋ยวใจเย็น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  เราอยากเปิดกล่องพวกซอมบี้รีบไปตายไป เอา M16 มารัวเลยแล้วกัน
อ้าวพี่เต้ไหน
โอ้โหโอ้เดี๋ยวตายตายตายโอ้โหเกือบตายกูเกือบตายโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยจะตายจะตายจะตายเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
อยู่ไหนอะ
โอเคกำลังจะกลับโบสถ์แล้วกำลังจะกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วโอ้ไม่เล่นละไม่เล่น <laughs>
เอาฮิวไป นี่ฮิว
มีอยู่มีอยู่มีอยู่ แต่มีน้อยมาก
ไปให้
โอเคโอเค
จุ่มรถแค่3หัวใจ
ขอบคุณครับ
เข้าไปในโบสถ์นี่
อยากฟาร์มของมากของได้ไม่เยอะเลยโคตรเซ็งมาก
ลูกกระสุนในกระสุน
นี่กล่องนี้แล้วกันโอ้โหกระสุนได้โคตรเยอะนี่ประชดนั่น
ไปชดน้ำตา โอ้โหโอ้โห ซอมบี้เยอะแซ่
โอเคฟาร์มครับโอ้โหโดนทุบเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปแล้วกลับแล้ว
แล้วคุณมาอยู่อะไรกันตรงนี้สี่สองคนนี่
ไปโบสถ์แล้วจังหวะนี้ โอ้โหกล่องยังไม่มีใครเปิด
พี่เต้จะบอกเลยอย่าเข้าไปในรถพยาบาลมีสองคนแย่งเอาของ
<laughs> แย่งกล่องกันด้วยเลย ไปแย่งอะไรนุกพยาบาลมันเดี๋ยวก็โดนซอมบี้ไล่ทุบ
ไม่เขาอยู่สองคนทำลูกกระสุนเยอะด้วยสิ
อือหือ
เฮ้ยเจอซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยเจอของมา ซอมบี้ใส่กางเกง
What นี่อย่างงี้โอ้โห
โอ้ซอมบี้
ไอ้คนนี้เขายืนนิ่งไว้เดี๋ยวก็โดนทุบ
อ๋อสองคนนี้เข้ามา
โอเคมารวมกันที่โบสถ์นะจ๊ะทุกคน
ทุกคน
ใครมีกระสุนสาดออกไปกระสุนเราโอ้ อนาถกระสุนตัวเองว่ะมีนิดเดียวเอง โอ้ เอาเลยเอาเลย
ปัดออก ปัดออกไปลูกกระสุนหมดแล้วมีแต่มีด
ภูมิใช้กระสุนโคตรเปลือง
โอ้ ได้ระเบิดได้รองเท้า
เล็งหัวบอกให้เล็งหัวไงนัดเดียวตายนะ
ทำไมต้องเรียกหัวครับ
นัดเดียวตายไงเล็งหัว
เฮ้ยลงทิ้งหิว โอเคโอเค
โอ้โหอาหารก็โอ้นาย
ผู้หารจึงเหลือน้อยมากเลยเหลือแค่3เฮ้ยเช็ดดีเช็ดดีเฮ้ย
โคตรจะเซ็งอาหาร หาเปิดกล่องแถวนี้แป๊บโดนเปิดหมดแล้วล่ะ GG
เฮ้ย
มันแย่งกันเปิดกล่องหมดแล้วว่าโอ้ my god ไม่เป็นไรแอบอยู่นี่แหละวะอู้กล่องตรงนี้ยังไม่เปิดว่ะ ดีมากสวยงาม อะไรพวกจะมาแย่งของเราทำไมฮะ
เจ๊จุความกองนี้
เอาเลยเอาเลยเลย โอ้โหซอมบี้เยอะๆไปไหน เดี๋ยวผู้เล่น11คนเองล่ะเดี๋ยวนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวนี้แค่นี้เองล่ะ นี่มีอะไรวะไก่1ตัวโอเค อาหารจะหมดแล้ว
จุก็ใกล้จะหมดแล้วเหลือแค่4เอง
เหมือนกันเลยเหลือ4
จุก็เหลือ3แล้ว เฮ้ยใครตีจุมใครตีจุม
มีแต่ซอมบี้ ระวังมันเกิดข้างหลังเว้ยแล้วมันตี
ซอมบี้หายตัว2ตัวด้วย
<laughs>
เฮ้ยมีคนแย่งอาหารจุมอ่ะ
GG ครับผม
เออไม่ได้แย่งแต่แย่งลูกกระสุนกับสกิล ไอ้ผู้ชายนี่
ช่างมันช่างมันแบ่งกันแบ่งกัน
เอาลูกกระสุนคนแย่ง
อ้าวผู้เล่นเหลือ10คนชิปหายแล้ว
ไม่หรอก
ทำไมมันเยอะขนาดนี้ซอมบี้เนี่ยฮะโอ้แหลกด้วยนะ GG ครับ ยิงมันยิงมันยิงมัน เฮ้ยทำไมเสียงข้างนอกมันฆ่ากันรัวๆเลยปะ
ไม่รู้ดิ
มันแอบในรถพยาบาลเหรอ
ใช่
<laughs> คิดว่าจะรอดเหรอพวกแอบในรถพยาบาลโอ
เจ๊ซอมบี้อยู่หลังเนี่ย้
โหนั่นเกือบตายแล้วดูจากท่าทาง โอ้โหอาหารจะหมดแล้วว่าใครมีอาหารขอหน่อยเซ่
กูมีแค่6ตัว
ฮะมีเกียมนะ ที่มี2
พอไม่ได้
เอามาเดียวมาเดียว
มี5แล้วมี4 แล้วเขาให้ไปไหน
โอเคโอเค GYM จิมโรงจิมที่โรงเรียนตามมาตามมา
เรียก
ฝ่าดงซอมบี้ออกไป โรงยิมโรงยิม
โอ้ฝรั่งตามเรามา
โอเคโอเคตามมาตามมา
3คน
รอบนี้อ่านออกเว้ยมันอ่านง่ายไงบางศัพท์มันก็อ่านยากไงเราก็ไม่รู้เรื่อง
กา
โอเคโรงยิมครับผมอยู่ตรงโรงเรียนไอ้ตรงที่มันมีสแตนเชียร์หน่อย ไปเลยเดี๋ยวขอฟาร์มของแป๊บ
ผมอยู่ในนี้มันจะมืดไหมน่าจะมืด
ฟาร์มครับจังหวะนี้ฟาร์ม รัวๆ นี่อย่างนี้แล้วกัน ขอเยอะๆขอเยอะๆโอ้โหแหล่งเติมกระสุนเลยว่ะเติมอาหารด้วย เป็นอะไรที่ดี นอในห้องการสอนการเรียนการสอน ภูมิไปรอที่จะสแตนเชียร์แล้วก็ได้หรือฟาร์มของก่อนก็ดี
ตรงไหนอะสแกนเทีย
ตรงที่ฝรั่งมันเดินไปไหนเดินตามฝรั่งไป
มา
นั่นแหละเดินเข้าไปตรงนั้นแหละ โอ้โหไม่ซอมบี้เกิดมาโอ้ my god กูกลับ <laughs> ว่าจะไปฟาร์มของกลับดีกว่ากลับมาอยู่กับเพื่อน โอ้โหถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ
ว่าอยู่ตรงสแกนเทียไม่ได้มายิงตรงสถานีไฟทำ
โอ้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 เดี๋ยวจะตายเอา
ปักดิ
โอ้โห เดี๋ยวซอมบี้ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นตูมอัดหัวหนึ่งดอก
เอาแล้วก็ถูกจะหมดแล้วอ่ะ
จีเอาภูมิเอา ถ้างั้นไปเปิดกล่องก่อนได้ไปเปิดกล่องก่อนเลย เปิดกล่องเอา ภูมิใช้กระสุนโคตรเปลือง
เฮ้ยซอมบี้เขาอ่านโคตรรถเร็ว
โอ้โหอาหารใช่อาหารรวดเร็วมาก โอ้โหซอมบี้เยอะไปไหนวะเอาลูกซองดันเลยแล้วกันโอเคคนอื่นยิงช่วยหน่อยดิวะ เฮ้ยคนอื่นทำอะไรอยู่วะยิงช่วยหน่อยดิกระสุนหมดล่ะ โอ้ my god ซอมบี้ใจเย็นนะซอมบี้ใจเย็นโอ้โหมีคนตายคนนึงว่ะ ข้างนอกข้างนอกเฮ้ยอยากออกไปเก็บของมันว่ะ โอ้โหโลภมากล่ามหายโลภมากล่ามหายแน่นอนจังหวะนี้
ไหนอะ
ไม่รู้ภูมิไม่ต้องออกมาโอ้โหอย่าออกมาเลยมืดมากมืดมากอย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกมากลับไป
เออทำได้
เฮ้ยตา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 ยยิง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  เฮ้ยภูมิเพ่นก่อนเพ่นก่อนเพ่นก่อน
ที่นี่แหละจะตาย
โอเคโอเคโอ้โหออกไปปุ๊บโดนสถานะ Wither ปั๊บเลย โอ้โหเลือดก็ลดด้วย ยิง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 
เอายิงไหมเอายิงไหม
ไม่มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ภูมิเอาเลยภูมิเอาเลย โอ้โหเกือบตาย <laughs> เกือบตายว่ะ เฮ้ยเร็วๆเหลืออีก1 นาทีเหลืออีก1 นาทีช่วยกันช่วยกัน โอเค
ด้วย
ยิงช่วยกัน ช่วยกันจ้าช่วยกันนี่ โอ้โหจะเยอะไปไหนวะโอ้ my god โอ้โหกระสุนหมด ฟาร์มตังรัวๆหน่อย <laughs> โอ้โหชิบหายแล้ว
อะไร
ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้ๆยิงก่อนแล้วกันยิงกดไว้ก่อนยิงกดไว้ก่อน ยิงให้หมดเลยกระสุนมีเท่าไหร่ลั่นออกหมดเลย ลั่นกูลั่นโอ้โห โอ้เดี๋ยวนะโอ้โหอาหารหมด อาหารจะหมดแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ากระสุนหมดเนี่ย GG Good Game ชึบชึบโอ้โหโดนทุบ เฮ้ยภูมิ30 วิ30 วิทำให้ได้ทำให้ได้ทำให้ได้30 วิเว้ยเย้ ภูมิวิ่งวิ่งเลยนะถ้ามันมาใกล้วิ่งเลย30 วิ30 วิเอาให้ได้เอาให้ได้30 วิ30 วิโอ้โหแล้วมันจะมาเยอะขนาดนี้นะ <laughs> น่ามันจะมีระเบิดให้ป่ะภูมิว่าไหมเฮ้ยภูมิไม่ภูมิ ภูมิกระสุนหมดแล้ว กูวิ่งอย่างเดียวทีนี้กูวิ่งเลยกูวิ่งเฮ้ยภูมิ10 วิ10 วิทำไม่ได้10 วิ10 วิ
อ้าวจะตาย
เฮ้ยไม่โอ้โหโอ้โอ้เชิดไม่ ไอ้มัน3 วิโอ้โห
เอาตัวรอดคนเดียวอ่ะ
3 วิสุดท้าย ไม่ โอ้ so sad มาก
โอ้จะไม่จัง656เลย อยู่ซอมบี้ได้59
โอ้ โคตรเซ็ง
เออ
โคตรเซ็ง holy crap Holy crap โอเค
แค่พอก่อนไหม
พอโคตรจะเซ็ง